ผีตะเกียงฟักทองหรือ Jack O’ Lantern ตำนานตะเกียงฟักทองนั้น เป็นเรื่องเล่าโบราณเรื่องหนึ่งของไอร์แลนด์ ซึ่งกล่าวถึงที่มาของชายชาวนาจอมเจ้าเล่ห์ชื่อแจ็ค ในสมัยของเขาซาตานจะออกตระเวนขอพืชผลจากชาวบ้าน ซึ่งไม่มีบ้านไหนเลยที่กล้าปฏิเสธ เพราะกลัวว่าจะต้องคำสาปของซาตานนั่นเอง แต่การขู่เข็ญของซาตานใช้กับแจ็คไม่ได้ เขาไม่กลัวและไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้ซาตานเลย วันหนึ่ง ซาตานจึงแอบมาสำแดงตนให้แจ็คเห็น หวังจะให้เขาเปลี่ยนใจหันมาเกรงกลัวซาตาน แต่เหตุการณ์กลับเป็นตรงกันข้าม แจ็คใช้อุบายหลอกล่อจนซาตานติดกับดัก หนีไปไหนไม่ได้ แจ็คไม่ยอมปล่อยซาตานจนกว่าซาตานจะรับปากว่า เมื่อเขาตายไปแล้ว จะต้องไม่นำวิญญาณของเขาลงนรกเป็นอันขาด ซาตานไม่มีทางเลือกจึงต้องรับปาก เมื่อแจ็คเสียชีวิตลงด้วยความเป็นคนชั่ว เขาจึงไม่ได้ไปสวรรค์ วิญญาณของเขาล่องลอยไปตามปากทางนรก และพบกับซาตานคู่อริเก่าอีกครั้ง ตามสัญญาที่ทิ้งให้ไว้ ซาตานปล่อยวิญญาณของแจ็คไป พร้อมกับไฟส่องนำทางให้กับวิญญาณแจ็คที่ต้องเร่ร่อน ไม่มีที่ไปเป็นอย่างนั้นตลอดกาลตลอดกาล ทุกคืนฮาโลวีน วิญญาณของแจ็คจะระหกระเหินไปในความมืด พร้อมกับแสงไฟส่องที่ครอบด้วยหัวผักกาด ต่อมาตำนานนี้ได้เข้ามาในอเมริกา ออกไป ต่อมาตำนานนี้ได้เข้ามาในอเมริกา ก็มีการเปลี่ยนมาใช้ผลฟักทองแทนจนถึงทุกวันนี้ ตำนานอื่นมีการเล่าว่า แจ็คเป็นคนขี้เกียจและนิสัยไม่ดี พอไปลงนรก นรกไม่ต้องการตัวจึงส่งกลับมาในโลกให้อยู่ในร่างของฟักทองขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปเปิดซีรีส์ของฮาโลวีนปี 2020 นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวแล้วก็ตำนานผีให้รับชมกันยาวๆไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ อันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณครับ